บ้างครับเมื่อวานจับ story ส้มแล้วก็ขึ้นไลฟ์ตอน3 ทุ่มครับ
ก็อยากให้ทำความเข้าใจกันเพราะเราเคยพูดมาแล้วนะครับว่า เวที Miss Universe เนี่ยเรายอมรับว่าเราแข่งขันแล้วก็เรากระทบกระแทกกันในตั้งแต่ในสมัยโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจนหนักๆก็คือในสมัยต้นๆของ IMG นะฮะเรา key person ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือคุณพลาชูกา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราตอบโต้กันมีการแข่งขันทางธุรกิจและชื่อเสียงและการสร้างแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยกับคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เขาฟ้องร้องเราตั้งแต่ครั้งแรกในปี 2013 มันคือจุดเริ่มต้นที่เราต้องเปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยน trophy เปลี่ยนสัญลักษณ์ทั้งหมด ซึ่งเราก็ยอมรับครับว่าเราเป็นบริษัทเล็กๆ แล้วเราก็เป็นคนไทย แล้วเราก็เป็นคนเอเชีย เราก็ต้องต่อสู้กับคนผิวขาวกับคนอเมริกันอันนี้ผมก็ทำเต็มความสามารถ แล้ววันนั้นที่พูดไปเนี่ยที่บอกว่าตอไม้นะก็ต้อง repeat อีกครั้งหนึ่งว่าไปดูย้อนหลังได้คือปีหลังจากอแมนด้านะฮะที่ไปประกวดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์สำหรับ แต่ละประเทศที่จ่ายค่าลิขสิทธิ์มันไม่แฟร์สำหรับน้องๆที่ฝึกมานานแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย จริงๆนะฮะมัน7วันแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอิสราเอลอีกนะฮะก็ผมคิดว่ามันไม่แฟร์แล้วที่มากกว่าความไม่แฟร์ก็คือผมรู้ว่า มันกำลังเบื่อแล้วก็กำลังแบบ กำลังจะขาย อันนี้ก็ทราบมาเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดไปในคำนั้น เพราะเราต้องการที่จะบอกให้รู้ว่าเขาเหมือนเขาโรยลาแล้วเขาก็เบื่อหน่าย แล้วเขาก็ไม่โฟกัส เพราะว่าธุรกิจอย่างอื่นเขาใหญ่และได้ผลประโยชน์แล้วเขาไม่อยากเก็บไว้ในโปรไฟล์เพราะว่า บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เวลาถ้าธุรกิจไหนที่มันทำให้รู้สึก damage หรืออาจจะแบบทำให้รู้สึกมีตำหนิในการใส่โปรไฟล์เขาก็ไม่ได้เอาเขาก็ยกเอาไว้ข้างนอกมันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ผูกเขาคงไม่ขายถูกไหมฮะคนที่กำลังรุ่งเรืองสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่เปิดแล้วคนต่อแถวทุกอย่างดีใครจะขาย ผมก็พูดไปในลักษณะเมื่อ 4 ปีกว่าที่แล้ว แต่ว่า เขียนเรียนคีย์บอร์ดที่แบบไม่ยอมเปิดเผยหน้าก็ใช้เสียงบางช่วง เอามาใส่กับภาพเวทีที่เอลซัลวาดอร์ซึ่งผมเห็นแล้วนิดๆหน่อยๆก็ผ่านให้แต่ว่าหลังๆมันมาเยอะยิ่งใกล้ final มันยิ่งเยอะ คนสนุกกันใหญ่ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะจุดติดแล้ว คนไม่รู้ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแบบนั้นผมก็เลยต้องออกมาพูด
เห็นว่ามีดาราเซเลบครับ
ไม่ก็จริง ๆ ก็คือไม่ได้หนักใจอะไรแต่ว่า อย่างคุณแคนดี้แกก็ออกมาพูดด้วยซ้ำว่าแกเหมือนกับผิดหวังผมผิดหวังว่านิดๆอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ว่ากันเลยนะ ผมรู้ว่าการเสพสื่อเนี่ยบางทีเราไม่รู้ที่มาและที่ไป ถูกไหมครับเพราะว่าเอาเสียงเนี่ยถ้าเอาเสียงมาทั้งหมดเนี่ยก็จะรู้ว่าผมพูดที่ไหนพูดเรื่องอะไร แต่เอาเข้าเจาะในเรื่องของการพูดถึงว่ามันเป็นตอไม้ อะไรอย่างเงี้ยใครจะเป็นเจ้าภาพก็เอาเถอะก็มันไม่มีเจ้าภาพไงในวันนั้นก็ขึ้นลงขึ้นลง ก็น่ะแต่เขาไม่เอามาเขาเอาแค่นี้แล้วมาบวกกับภาพที่แบบเป็นมีเจ้าภาพเป็นเอลซัลวาดอร์แล้วมี hall มี stage มีเวที แล้วก็ใส่เสียงลงไป มันก็เหมือน มันก็เหมือนอะตามกฎหมายคือการใส่ร้ายป้ายสีนะครับการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ซึ่งเรา คุยกับทางทนายของเราแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากบริษัทเราเป็นมหาชนเหมือนกันและคุณณวัฒน์ก็มีหน้ามีตาควรจะพูดเรื่องนี้ อย่าปล่อยให้กลายเป็นไวรัลไปเรื่อยๆทำให้คนเนี่ย ชินชาและคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดถึงอันนี้เราไม่ได้พูดถึงอันนี้
จริงๆเหมือนเมื่อวานให้โอกาสจนถึงเที่ยงคืนก็แบบว่ามีบางส่วนที่ลบคลิปออกไป
ลบเยอะมากครับผมมั่นใจว่ามีเกือบเป็นร้อยนะฮะแล้วเมื่อวานก็ลบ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 ผมให้ทีมตามดูแล้วก็น้องๆตอนนี้ก็ที่ส่งเข้ามาในอีเมลผมก็มีบ้างนะครับก็มีส่งเข้ามาในอีเมลผมก็พรุ่งนี้จะรวบรวมส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าผมก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ย ยังมีข้อมูลอยู่นะครับนะฮะ ก็เขาน้องๆก็จะส่งมาให้นะฮะก็จะมีส่งมาอย่างเงี้
อันนี้คือข้อมูลที่เตรียมฟ้องบุคคลเหล่านี้
ย ก็ไม่ฮะก็คื
นี่ก็ส่งมาให้เรา
อผมประกาศไปก่อนปิดว่า ถ้าใครมีข้อมูลว่าใครยังไม่ลบให้ส่งมาในอีเมลณวัฒน์@missgrandinternational.com เอาวันนี้อย่างเงี้ยครูกระต่ายนายเพชรปลอมอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะแยะมากไปหมด
อันนี้คือลบแล้วถูกไหมคะ
บ้าๆบอๆเต็มไปหมดเลยก็ประมาณสัก <coughs> เนี่ย เปรมสุดาคุณเปรมสุดาคุณอะไรเงี้ยเขาก็แบบส่งกันเข้ามาก็ประมาณสัก20อะไรเงี้ย
เยอะไหมคะวัด
อ่านเมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านอ่านแล้วอารมณ์ดีดีฮะ
แต่ก็ยังเหลือที่ไม่เขาไม่ทราบหรือว่าเขาไม่ลบหรือ
ผมไม่รู้ฮะแต่ว่าผมให้ไปแล้วเพราะว่า ทางทีมกฎหมายบอกว่าให้กำหนดเวลา รู้ไม่รู้นั่นคือเรื่องของเขาละผมถือว่าผมประกาศสาธารณะถ้าไม่รู้ก็ถือว่าพลาดไป นะฮะก็ต้องเรียกมาเจรจานะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มใน TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เราตามได้นะครับต่อให้คุณใช้รูปแมวก็ตายหมูหมาก็ตามได้
จริงๆพี่ณวัฒน์ให้เขาถึง
นะ
ขีดเส้นใต้
เที่ยงคืนเมื่อคืน
เมื่อคืนและตอนนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่ครับที่เรา
ผมดูเฉพาะที่เขาส่งมาอันนี้มีอยู่14อีเมล
ตอนนี้ก็ยังมีส่งเข้ามา
ก็ถ้ามีอีกก็ฝากด้วยนะครับส่งเข้ามาเรื่อยๆจะได้ไปทีเดียวนะฮะก็คงไม่เยอะหรอกครับเอาจริงๆน้องๆครับผมเข้าใจนะฮะว่าน้องอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของข้อกฎหมายไม่ได้รู้เรื่องและยังมาเถียงว่าทำไมคลิปเสียงเพลงต่างๆใช้ได้ถ้าคุณยกไปทั้งหมดคุณใช้ได้เลยนะครับเช่นผมพูดว่าคุณดูสภาพสิอย่างที่แบบ
ไม่รู้
ที่อะไรฟลอริดาหรืออะไรที่เขาขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์โรงแรมกี้ถ้าผมพูดหมดเลยนะคุณเอาไปให้หมดสิครับเสียดายจังเลยนางงามแต่ละคนแบบเตรียมตัวไปเต็มที่วันหนึ่งก็ขึ้นลิฟต์ก็ลงลิฟต์แล้วก็ไปแล้วก็7 วันจบปุ๊บคุณไม่เอาไปให้หมด ถ้าคุณเอาไปให้หมดอ่ะข้อความมันจะไม่มีความหมายที่ไม่ขยับเขยื้อนแต่คุณอ่ะ shortcut แค่ประมาณแบบประมาณ 7-8 ประโยคที่ผมพูดอ่ะเอาไปสวมกับภาพอันสวยงามแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้าใจผมผิดครับผมอันนี้ก็ต้อง
อันนี้ก็คือประโยคแค่ตรงขอนไม้ตรงนั้นที่ให้
เหมือนตอไม้ที่ผุพังใครจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญก็เขาจริงๆอ่ะก็เขาไม่มีเจ้าภาพไงก็มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เหรอผมพูดวันนั้นใครจะบ้ามาพูดวันนี้ตั้งแต่เจ้าของมีคนไทยครั้งสุดท้ายที่ผมพูดอีกครั้งว่าที่อินโดนีเซียคือการต่อสู้กับ IMG แบบสุดความสามารถ เมื่อผมกลับมาจากอินโดนีเซียประมาณ 2-3 วันมีการประกาศว่าขายอย่างเป็นทางการเจ้าของใหม่เป็นคนไทยผมก็มาให้สัมภาษณ์จำได้เลยให้สัมภาษณ์ที่แบ็คดรอปช่อง 8 บอกว่าจากนี้เป็นต้นไป Miss Universe และ Miss Grand เราไม่มีอะไรที่ต้องพาดพิงถึงกัน เราคงจะเอื้ออำนวยซึ่งกันและกันเพราะว่าเป็นของคนไทย 100% ของทั้งสองเวทีถ้าเรามานั่งทะเลาะกันผมว่ามันจะแปลกมากนะฮะแต่ว่าทางใครทางมันใครชอบอะไรก็ไปให้สุดผมชอบแบบไหนผมก็ไปให้สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลิกที่จะแบบหยุมหยิมนะแล้วก็กลั่นแกล้งกันแบบเมาไปเมามาอะไรเงี้ยทะเลาะกันไปมาเพราะว่าอันนั้นคือเราต้องต่อสู้จริงๆคนเราก็มีศักดิ์ศรีนะฮะแล้วยิ่งเราเป็นชาติเอเชียแล้วเราเป็นชาติที่แบบเรารู้สึกเรากำลังพัฒนาเราก็ต้องพยายามลดการถูกกดทับจากชาติที่เจริญแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ผมระวังมากแล้วผมก็ดูแลดีผมว่าผมก็เคลียร์นะครับก็สำหรับ Universe ใหม่ก็ผมไม่ได้ติดใจไม่ได้คุยไม่ไปเอามาได้เลยตั้งแต่ย้ายเจ้าของผมไปทำอะไรเอาพูดถึง Universe กับ Grand Inter นะเราไม่ได้พูดถึง Universe Thailand นะครับเพราะว่า Universe Thailand ก็ยังมีหลายครั้งที่เรายังโดนอยู่ บ้างๆนะฮะแต่ว่า Universe นะเราพูดถึง Universe กับ Grand Inter นะครับ MTI นะครับกับ MU ครับ
จากนี้ไปพี่ณวัฒน์จะดำเนินการกฎหมายยังไง
เนี่ยค่ะ
อ๋อก็ส่งให้บริษัทนะตอนนี้มหาชนบริษัทเขามีคนดูแลเพราะจ้างกฎหมายไว้สำหรับทำในทุกเรื่องในราคาที่สูงก็ให้เขาไปรวบและดูแลให้ครับก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับลบได้ก็ลบเถอะครับเพราะมันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับทางกฎหมายเลยมันเสียเปรียบทุกประการนะฮะเกิดเป็นคนอยากจะเล่นโซเชียลก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ
ก็ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะน้ำใจนักกีฬามากค่ะอิงฟ้าให้กำลังใจคอมเมนต์
ครับผมก็ดีครับผมก็จริงๆแล้วผมก็บอกว่า ของเราอ่ะเมื่อคืนผมก็เปิดโล่งหลายคนก็มานั่งแบบเวลาผมไลฟ์ก็มานั่งแบบเอ้ยเชียร์แอนโทเนียไหมอันนู่นนี่นั่นอย่าง MU ผมบอกว่า คุณรักใครคุณจะเชียร์ใครเชียร์เลย นะฮะแม้กระทั่งในพื้นที่ผมคุณจะพิมพ์เชียร์ผมอนุญาต คนดูผม 7,000 8,000 คุณจะพิมพ์มาแบบทุกๆนาทีเป็น10คอมเมนต์ผมไม่ว่า
เปิดใจกว้าง
ผมขออย่างเดียว อย่าเชียร์คนนี้แล้วไปว่าคนนั้นอย่าเชียร์เวทีนี้แล้วไปกันแน่กันแหนเป็นเหน็บแนมเวทีนั้นมันไม่ดีขอแค่นี้ เมื่อคืนนี้ก็จะเชียร์ใครก็ เยอะแยะงงมาไหมมงสับผมก็ตอบให้แล้วผมก็คิดว่าผมก็พยายามทำหน้าที่ผมดีที่สุดแล้วผมก็บอกว่า เลิกไป แบบ เลิกไปกดดัน แอนโทเนียเถิด มาถึงนาทีนี้แล้วอ่ะปล่อยให้เขารู้สึกว่า enjoy เป็นตัวของตัวเองได้คิดเองได้สบายหูสบายตาด้วยตัวเอง เขาจะได้มีความสุขเมื่อเขามีความสุขแล้วเนี่ย ผมว่าผลลัพธ์มันก็จะดีแล้วผมก็อวยพรให้แล้วเมื่อคืนว่าขอให้ปังเพราะว่า อย่างน้อยเราดูทรงแล้วอ่ะน้องก็เป็นคนมีความสามารถถูกไหมฮะเมื่อวานก็อวยพรไปแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งกับตำแหน่งที่ได้
กับใคร กับน้องแอน
ใช่ครับกับตำแหน่งที่ได้ผมว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะว่าทุกบริบทของทุกเวทีมันก็มีวิธีการของเขาแล้วก็ฝากบอกไปที่แฟนนางงามทุกๆคนที่เชียร์นะครับการประกวดสิ้นสุดลงแล้ว หลายคนถามว่าพอใจมาเทคมาถามผมผมก็ไม่กล้าขึ้นโซเชียลตอนนี้
ครับ
พอใจไหมตำหนิอะไรบอกไม่ครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับทุกๆเวที ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่ผลการตัดสินออกมาแล้ว มันคือเวทีประกวดนางงามมันไม่ใช่เวทีสภาผู้แทนราษฎรนะครับมันคือสิ่งที่เขากลั่นกรองด้วยระบบทุกๆระบบ ทั้งความสวยความงามความคิดเศรษฐกิจสังคมความเหมาะสมในทุกมิติเขาถึงตัดสินออกมาไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีพอหรือแบบเราต้องที่หนึ่งหรือใครต้องที่หนึ่งแต่อยากจะบอกว่า วันนี้มันเป็นวันที่ผ่านแล้วแล้วเราก็ต้องยอมรับและพัฒนามันต่อไปนะจะทำให้การดูนางงามมีความสุขมากกว่าครับ
พี่ณวัฒน์รู้สึกว่าน้องเขาสู้ได้เต็มที่จนมาได้รองอันดับหนึ่ง
โอ้ยผมก็บอกเลยนะ มันก็ดีมากแล้วอะ แต่ทุกคนอยากให้ชนะถูกไหม
น้องก็ทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
ทุกคนอยากให้ชนะไม่มีใครไม่อยากให้ชนะ คือถ้าคนไทยชนะมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่โคตรดีสำหรับความรู้สึก แต่มาถึงตรงนี้เราจะบอกว่า คนที่ชนะควรจะแพ้ผมก็ว่าเราก็อย่าไปแบบ อย่าไปทำอย่างนั้นเลยมันจบไปแล้วอะกลายเป็นว่าเดี๋ยวสิ่งที่เรามีอยู่อะมันจะกลายเป็นแบบ
มาบูลลี่กันเอง
มันจะกลายเป็นเหมือนกับเราจบไม่ลงอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องๆ เข้าใจบริบทนิดนึงแบบแต่ผมว่าตัวผู้ประกวด เขาคงเข้าใจแล้วล่ะ เพราะเขาอยู่กับมันใช่ไหมฮะแล้วก็ทุกคนคง ทรงเข้าใจบริบทและเข้าใจผลลัพธ์แล้วก็ยอมรับในผลลัพธ์แต่ว่าคนที่ยังไม่ยอมรับคือคนที่อาจจะอยู่ไกล แล้วก็ยังใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นทุกคนต้องแบบดีคลายก็คือหมายถึงว่าค่อยๆเข้าใจและสเต็ปถอยลงมาด้วยความสุภาพ แล้วโอกาสหน้าเราจะได้สิ่งที่ดีขึ้นนะฮะดีกว่าให้ใครมาจำเราว่า เราเป็นคนแบบไหนเราจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยถ้าเราจะอยู่กับพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ต้องระมัดระวัง character ของกองเชียร์ครับ
มันทำให้ปีหน้าธุรกิจนางงามแบบธุรกิจแบบว่าคึกคักกว่าเดิมแบบว่า
ผมว่าไม่ต้องรอปีหน้าหรอกครับมัน
ฮึกเหิม
ทีนี้เลย
ก็ลากกันมาตั้งแต่กี่ปีแล้วล่ะครับมันหยุดที่ไหนแล้วฮะมันก็ไปเรื่อยๆ
พี่ณวัฒน์มองว่ามันจะโตขึ้นไปมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าเราก็ทำติดเพดานไปแล้ว
ก็ แต่ถามว่าเฉพาะนางงามล้วนๆเนี่ยมันไม่โตครับมันต้องหามิติอื่นเข้ามาสอดแทรกนางงามทุกเวทีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่รวมถึงแกรน ถ้าผมไม่มีอีเวนต์ถ้าผมไม่พยายามทำทุกอย่างให้มันนอกกรอบและมีมิติมันก็แค่ปีละครั้งสองครั้งมันก็ไม่สามารถจะอยู่ยั้งคงกระพันได้เพราะว่าองค์กรมันต้องมีทุกอย่างในทุกๆเดือนนะครับก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่เราก็จะสนุกกับมันมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะเราก็ต้องพัฒนาสิ่งที่ผมได้จากการดูตรงที่ผมได้ก็คือผมจะต้องพัฒนาตัวเองยังไง อันนี้คือเรื่องจริง นะถ้าผมจะประชุมกับทีมผมจะบอกว่าเราต้องพัฒนาอะไร เราจะต้องหาเจ้าภาพแบบไหน เราจะต้องปรับปรุงอะไร เราไม่ได้ดูเพราะว่าเราดูเพราะเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะต้องไม่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรมากขึ้นแล้วเรารู้ว่าเราเล่นกีฬาประเภทนี้ถนัดกีฬาประเภทนี้เรายังเล่นไม่เก่งเราต้องไปฝึกเพิ่มครับ
สุดท้ายแล้วค่ะบอสคือในโซเชียลเขาเยอะมากอิงฟ้ารองหนึ่งแกรนด์อินเตอร์แกรนด์รองหนึ่งมิสยูนิเวิร์สแล้วมงทองเมื่อไหร่
ก็คือคง
โอ้โห เพราะมันยากมาก ก็คนไม่ได้ว่านะคนที่มาแกรนด์ทุกคนน่ะ จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงอ่ะ
อ่า
ใช่ผมประเทศตัวแทนจังหวัดแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงว่า11 12คนที่ผ่านมาจนถึงอุ้มอ่ะก็มันชัดเจนอยู่แล้วมันสู้ไม่ไหว เราก็รอจนคนคนหนึ่งที่มันมหัศจรรย์มากๆที่
มันจะมีมหัศจรรย์ยิ่งกว่าอิงฟ้าอีกเหรอครับ
มันต้องมีสิครับอาจจะรอ20 ปีก็รอได้
โอ้ ไม่แล้วพี่ณวัฒน์เข้าใจไหมอย่าง
มันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้ง่าย
เพราะอย่างเวทีนู้นเขาบอกว่าอ้าวคนที่เป็นเจ้าของก็เป็นคนไทยทำไมถึงไม่โยนมงให้คนไทยตรงนี้พี่ณวัฒน์มองตรงนี้ยังไงบ้างกับการคอมเมนต์อันนี้
ไม่หรอก ไม่หรอกครับผมว่ามันมีเหตุและผล อย่าคิดง่ายๆอย่างเวทีผมโอ้โห จะให้คนไทยเมื่อไหร่ชนะก็ได้บางคนพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามงอยู่ในมือผมตอนนี้มงก็อยู่ในมือคนไทยทั้งสองแล้ว
เออ
แต่การจะทำอะไรผมมั่นใจว่านักธุรกิจและผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น Universe หรือผม ก็จะต้องมีเส้นบางๆหนึ่งเส้น เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราควร และสิ่งที่อันตรายคืออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าอะไรมันอันตราย นะฮะหลับหูหลับตา มันจะหน้ามืดนะฮะเราจะพังซะเปล่าๆ
ไม่ไง
ถ้ามันไม่ถึงก็อย่า ผมก็ไม่ทำอยู่แล้ว
แล้ว120 ปีเรารอไหวเหรอพี่ณวัฒน์
ไม่มีปัญหาหรอกครับ
เราต้องแจ้งไหมว่าคนแบบไหนที่
ถ้าผมตายไปผมก็จะฝากพระจากไว้
หรือว่าคนแบบไหนที่พี่ณวัฒน์รู้สึกว่ามันจะต้องได้มงทองมงใหญ่
ผมบอกเลยนะมันสักวันหนึ่งมันต้องมีมาคุณเชื่อผมไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่มีแต่มันยังไม่มา มันอาจจะมาแบบมหัศจรรย์ภาษาดี inner ดีแล้วอยู่ๆคนทั้งประเทศรักและคนต่างประเทศรัก มันจะต้องหาคนแบบนี้ให้ได้นะฮะมันถึงจะขับเคลื่อน power จริงๆและธุรกิจจริงๆให้กับแบรนด์ได้วันนี้ยังไม่มีให้ประเทศอื่นเขาก่อน
แต่อิงฟ้าก็สุดของ
นะ แต่ถ้ายอมรับถ้าเป็นธุรกิจด้วยเป็นความดังด้วยอิงฟ้าก็ถือว่าประสบความสำเร็จน้องเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ก็แฟนคลับเยอะแล้วเดี๋ยววันที่24 25 26 นี้ก็ไปฟิลิปปินส์นะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็วันที่1 30 1 2 ธันวาก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่กัมพูชานะครับที่นากาแลนด์นะครับก็ มีแผนในการรองรับงานค่อนข้างตลอดนะฮะในทั้งปีครับและคิวงานไม่เคยว่าง
พี่ว่าเราเรื่องละครของอิงฟ้าล่ะคะช่องวัน
ก็เริ่มแล้วครับจะได้ชมประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็คือกุมภาพันธ์ปลาย
อันนี้คือเรื่องมาลาสามชายป่ะครับหรือว่า
เรื่องเขายังไม่บอก
ไม่งั้นตีถามคือมาลาสามชายไหมครับพี่ณวัฒน์แค่พยักหน้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่มาลัยสามชายครับ
คู่กับ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นเขากำลัง cast กันใหม่ครับ อันนี้เป็น โปรเจกต์ค่อนข้างจะความลับนะฮะแล้วก็ ผมมั่นใจว่า เนื้อเรื่องดีมาก เล่นเป็นโสเภณีตั้งแต่เด็ก
โอ้
นี่แอบ spoil แล้วนะ
ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดหรือเปล่า
คือออกมาทุกคนเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่บุญรอดไม่ได้เป็นโสเภณีบุญรอดแค่มีแฟนฝรั่ง
ไม่ถ้ามา
แต่ก็คล้ายๆ
ถ้าในมาลัยสามชายมันก็มีทองไทยรามที่เล่นเป็นโสเภณีกับเด็ก
ย้อนยุคนะครับ อ่ะพอละฮะ
ไม่ทำ
เดี๋ยวพี่ป้อนเขาโทรศัพท์มานะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวยกหูมาเหรอ
ช่องวันเขาโทรมาติดตามครับผมอ่านแล้วผมขนลุกแล้วก็น้องขยันมากเรื่องการแสดงผมว่าน้องไม่ยากแต่ยากต้องเล่นหลายเรื่องเช่น กูเจิงต้องเล่นเอง นะฮะแล้วน้องก็เรียนกูเจิงนะครับเรียนจนได้ในเพลงที่ต้องการนะครับตอนนี้ก็มีการเริ่มบันทึกแล้วสำหรับบางซีนที่ยากๆครับ
แล้วมนต์รัก
love scene สนักด้วยไม่ใช่โดนรักลูกทุ่งหมายถึงว่าเรื่องนี้ เรื่องของอิงฟ้า
แต่ว่าคือพี่ณวัฒน์
แต่ love scene ของเขาไม่ได้แบบ love scene แบบแต่กระเจิงเพราะความรัก แต่ love scene เพราะความจำเป็นคุณคิดดูว่ามันจะอึดอัดขนาดไหน
แล้วพี่ณวัฒน์อนุมัติได้แค่ไหนกับ love scene ของอิงฟ้า
ก็ เอาก็พูดตรงๆนะฮะก็ขอดูคนที่เล่นด้วยนิดนึง
แล้วพอเห็นคนที่เล่นด้วยอ่ะโอเคไหม
คือตอนนี้ที่เขาขอมาเนี่ยที่ต้องเล่นกันอยู่เนี่ย เป็นดาราพระเอกเก่าแต่รุ่นเดอะเพราะว่าในบทเนี้ยมันจะต้องขายกับทุกประเภท นะมันต้องขายกับ10 ล้อ2 ล้อมันต้องขายหมด
หมายถึงต้องรับลูกค้าหลายประเภท
ต้องรับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนนี้ ก็เป็นตัวพ่อในวงการ แต่ผมก็บอกเบาๆหน่อย
อ๋อฝากเนื้อฝากตัวไปแล้ว
เบาๆหน่อยก็คือขอแค่ประมาณหนึ่งขอแบบขอรับแค่ซีนอารมณ์หนักๆแต่อย่าปะทะกันปุ้งปังปุ้งปัง
อ๋อ เดี๋ยวตกใจ
นะเดี๋ยวมันจะหนักไปฮะ
ก็คือได้ดูไปเดือนกุมภาหรือว่าเริ่มถ่าย
ตามกำหนดนะครับเพราะว่าทั้ง ของชาลอตและทั้งของอิงฟ้าออกใกล้ๆกันครับออกใกล้ๆกันห่างกันประมาณเดือนเดียวครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขออินเสิร์ตนิด
ครับ